ภาพที่เห็นอยู่นี้คือสวนทุเรียนกล้าตะวันฟาร์มเขาแก้วของคุณอ้อยใจ คุณอ้อยใจใช้โปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง เป็นหลัก จึงนำเสนอในช่องของดรกร Sukkasem Gon อ้อยใจเก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้ว ต้นทุเรียนที่ท่านเห็นอยู่นี้ประมาณ เจ็ดแปด ปี ใช้โปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง มาตั้งแต่อายุ หนึ่ง ปี คุณอ้อยใจมีความมั่นใจและให้ความสำคัญกับโปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง และให้ความสำคัญกับธาตุอาหาร ให้ความสำคัญกับสารปรับสภาพ และให้ความสำคัญต่อการวิธีใช้โปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง ในการหยอด สามซีซี ถึง ห้าซีซี ต่อต้น ทุก สิบห้า วัน และในการฉีด สิบ ถึง สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ร่วมกับสารกำจัดโรค กำจัดแมลงนะครับ ทุก สิบห้า วัน หรือ สิบ วันนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ซี เอ็น ratio ของดอกทุเรียน C คือคาร์บอนได้มาจากการสังเคราะห์แสงของพืช และถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล ไปสะสมในส่วนต่างๆของต้นนะครับ เพื่อกระตุ้นดอกครับ ไนโตรเจนได้มาจากปุ๋ยไนโตรเจน หรืออาอาจจะมาจากอากาศนะครับ ที่มีการตึงเข้ามา มีหน้าที่ช่วยสร้างใบลำต้นให้แข็งแรง เรโชคือสัดส่วนระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนของต้นทุเรียน ซี เอ็น ratio ที่เหมาะสมสำหรับการออกดอกของทุเรียนคืออัตราคาร์บอนต่อไนโตรเจนประมาณ สิบแปดต่อหนึ่ง นั่นเอง ถ้ามีไนโตรเจนเยอะก็ออกดอกยากนะครับ C ratio กับการออกดอกทุเรียนนะครับ คาร์บอนต้องมากกว่าไนโตรเจน เพื่อส่งเสริมให้พืชสร้างดอกและผล คาร์บอนต้องมีน้อยกว่าไนโตรเจน เพื่อส่งเสริมให้พืชสร้างใบนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดที่จะใช้ปุ๋ยสูตรต่างๆ ในระยะการสร้างใบนี่เราต้องใช้ไนโตรเจนเยอะกว่านะครับ วิธีปรับ C ratio เพื่อกระตุ้นให้ออกดอก ลดไนโตรเจนการให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนต่ำ หรือลดปริมาณปุ๋ยไนโตรเจน จะช่วยให้ ซี เอ็น ratio สูงขึ้นนะครับ เพิ่มฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ธาตุอาหาร ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ช่วยสร้าง เสริมให้ออกดอกและติดผล สาม งดการให้น้ำกักกักน้ำนั่นเองนะครับกักน้ำ การงดให้น้ำและลดปริมาณน้ำที่ให้จะช่วยลดปริมาณไนโตรเจนในดิน และช่วยให้ต้นทุเรียนสะสมอาหารได้ดี นะครับ ข้อที่สี่สังเกตใบเมื่อต้นทุเรียนมีการสะสมอาหารเพียงพอสังเกตได้จากใบจะมีสีเขียวแก่ สีเขียวเข้ม นะครับ ใบมีความ ใบตันนั่นเอง ไม่แตกยอดอ่อนแสดงว่าสัดส่วนของ ซี เอ ratio เหมาะสมในการออกดอกของทุเรียน นะครับ นี่แหละครับเป็น หลักวิชาการที่เล่าให้ฟังคุณอ้อยใจก็ใช้วิธีการนี้ คุณอ้อยใจใช้สารปรับสภาพ ประมาณ สองถึงสาม เดือนครั้งและมีการใช้โปรตีนอะมิโนอย่างต่อเนื่อง ใบสวยไหมครับท่านผู้ชม ถ้าสนใจช่วงนี้ ช่วงพิเศษก่อนวันที่หก ตุลานี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งลังแถมหนึ่งลังนะครับ สิบสองขวดได้ฟรีๆไปเลยสิบสองขวด เจ็ดพันสองร้อย ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สอง ห้า ห้า หนึ่ง อาร์ ดี สอง ห้า หนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก นะครับ หนึ่งลังแถมหนึ่งลังดร.กร สนับสนุนให้เกษตรกร ที่ใช้ประจำได้ของ ถูก ไว้ใช้ในสวน รีบหน่อยนะครับ ธาตุอาหารของทุเรียนที่จำเป็นนะครับ ก็โดยประมาณก็มี ธาตุอาหารประมาณ สิบเอ็ดนะครับถึงสิบแปดธาตุนั่นเอง ธาตุที่ ดูแล ใบให้สวยงามณตอนนี้ก็คือไนโตรเจน มากหน่อยนะครับช่วยให้ใบสดใส เจริญเติบโตได้ดี ต่อไป ใกล้ที่จะ ทำลูกหรือว่าใบ ชุดที่สามเราก็จะเริ่มให้ฟอสฟอรัสสูงให้พัฒนาดอกพัฒนาราก นะครับให้ติดผล ช่วงที่เริ่ม ติดผลแล้วเราก็ให้โพแทสเซียมนะครับเสริมความแข็งแรงของต้นและผลให้ความหวานให้เนื้อที่ที่มีคุณภาพดีนะครับนั่นแหละครับวิธีการจัดการธาตุหรือแนวคิด ใช้แคลเซียม เพื่อ สร้างผลเปลือก ให้แข็งแรงเซลล์พืช ต่างๆผนังเซลล์ต้องใช้แคลเซียมนะครับ อาจจะมีในดินอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะมีในยิปซัม หรือว่าโดโลไมต์ แมกนีเซียมก็เหมือนกันเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ในการสังเคราะห์แสงกำมะถันก็ช่วยให้สร้างโปรตีนและเอนไซม์ต่างๆนะครับกำมะถันก็มีในยิปซัมนะครับธาตุอาหารรองที่ราคาถูก แต่ว่าแมกนีเซียมกับแคลเซียมเนี่ยมีในโดโลไมต์นะครับ ก็เป็นธาตุอาหารรองราคาถูก ส่วนธาตุเหล็กนะครับก็เป็นจุลธาตุ ช่วยสังเคราะห์แสงนะครับ ช่วย ให้เม็ดคลอโรฟิลล์แข็งแรงกระบวนการดูดซึมเมตาบอลิซึมต่างๆนะครับ แมกนีเซียมก็เหมือนกันก็เป็นจุลธาตุ ช่วยในการสร้างเอนไซม์ ในการสังเคราะห์แสงนะครับ ออยู่ในกลุ่มที่สร้างคลอโรฟิลล์ สังกะสีนะครับช่วยให้พืชเจริญเติบโตเกี่ยวกับฮอร์โมนพืชนะครับสังกะสี ทองแดงมีบทบาทในการสังเคราะห์แสงโปรตีน ในการเจริญเติบโตนั่นเองโบรอนก็ช่วยในการแบ่งเซลล์และพัฒนา ของดอกและผลนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับธาตุที่ ควรทราบนะครับการให้ปุ๋ยต่างๆก็ให้ตามความเหมาะสมในระยะต่างๆของ ต้นทุเรียน และต้นทุเรียนจะให้ผลผลิตที่ดี แต่มีการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในการฉีดพ่น ทุกสิบวันนะครับ สิบถึงสิบห้า ซีซี ถ้าใช้ สิบห้า ซีซี ใบก็จะแก่เร็วนะครับ ช่วงอยากจะให้ แตกยอดอ่อนได้ดีนะครับก็ใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ ซีซี นี่คือเทคนิค แต่ ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการหยอด ที่โคน ทำให้รากมีออกซิเจนหายใจได้ดี โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แตกต่างจาก กรดอะมิโน ในท้องตลาด กรดอะมิโนในท้องตลาดเป็นการให้ ธาตุอาหารอย่างเดียว นะครับ อาจจะผลิตมาจากปลาผลิตมาจาก พืชต่างๆนะครับ สกุลถั่วหรืออะไรต่างๆแล้วแต่ นะครับที่มี กรดอะมิโนนะครับ ได้เรื่องนะครับท่านผู้ชม สวนนี้ อยู่ที่จันทบุรี พื้นที่ หนึ่งร้อยไร่นะครับ สวนอนุสรณ์ ได้มีการเชื่อมั่น ผลการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง จึงดำเนินการ ติดตั้งเครื่อง กับรถไถ ทำงานแค่คนเดียวครับท่านผู้ชม พื้นที่หนึ่งร้อยไร่ทำงานแค่คนเดียวโดยใช้รถไถกำจัดวัชพืชใช้รถไถฉีดโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่สำคัญคือใช้ตัวเดียวโอ้โห ท่านผู้ชม มันจะเป็นไปได้อย่างไร ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่ฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดยากำจัดโรค ฉีดยากำจัดวัชพืช ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีต้นทุนเลย ไม่มีการเสียค่าใช้จ่าย สารเคมีเหล่านั้น ใช้ตัวนี้แค่ตัวเดียว โรคและแมลงไม่มีมาทำลายเลยครับท่านผู้ชม แทบไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะเจ้าของนะครับ เป็นผู้ที่เก่ง มากๆต้องให้รางวัลถ้วยทองนะครับ ทำสวนแค่คนเดียว นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ลำต้นใบทุเรียนเขียว สวย ไม่ขาดไนโตรเจนนะครับ เนี่ย เป็นการ ปลูกทุเรียนแบบ มหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง เชื่อว่า หลายๆท่านคงจะ แปลกใจ เอ๊ะ ปลูกไปได้ไงไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ฉีดยา เป็นไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลายปีที่ผ่านมา ได้มีการ ทดลองหลายรูปแบบมาลงเอยที่ ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ประมาณ สิบ ซีซี ประมาณ สิบ วันครั้ง ได้ผลดี เป็นอย่างยิ่ง ใบสีเขียวความเข้มของสีใบ ดูด้วยตาเปล่า ทราบเลยว่าไม่ต้อง เอ่อ ขาดปุ๋ยขาดยาใช้หัวหยด สองร้อย ลิตรนะครับ ต่อท่อลอย ไม่ต้องฝัง ต่อท่อลอยเลย นะครับ มีวัชพืชขึ้นมา กก็ทำการไถนะครับ นี่นะครับ แนวทางการปลูกทุเรียนแบบธรรมชาติ หรือ บนพื้นฐานเกษตรอินทรีย์นั่นเอง ร่วมกับการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ได้ผลดีมาก นะครับ ในการใช้พ่นใบ พ่นโคน พ่นทั้งต้น นะครับ หรือท่านอาจจะหยอดโคน ก็ได้ ในการพ่นใช้อัตรา สิบถึงสิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุก สิบ วันนะครับท่านผู้ชม หนึ่งขวดก็ใส่ไปเลยครับท่านผู้ชมครับ น้ำพันลิตร แล้วก็ทำการฉีด ใช้เครื่องทุ่นแรงแบบ รถไถคันเดียวนะครับ ทั้งกำจัดหญ้าทั้งพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เท่านี้เอง ในการทำสวนขนาดใหญ่ ถ้าสำเร็จขึ้นมาได้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ทำเงิน หลายสิบล้านบาทเลย ต้นทุนเพียงน้อยนิดนะครับ ในการให้น้ำก็ รักษาความชื้นนะครับ เลี้ยงรากบนผิวดิน ถ้าน้ำ ผิวดินแห้งเราก็มีการให้น้ำเข้าไป สามวันครั้งประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้สาร ดูแลกำจัดโรคแมลงไม่ต้องใช้เลยครับ เพราะว่าพืชของเราเนี่ยท่านผู้ชม มี สารอัลคาลอยด์ มีสารฟีนอล โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เร่งสาร เพื่อป้องกันกำจัดโรคแมลงขึ้นมาเองนะครับ ทั้งต้นทั้งใบ ทำให้สภาพสะอาดไว้ ทำให้วัชพืชมีน้อยนะครับ นี่นะครับ โดยรวมแล้ว เราขับรถตรวจสอบ อัตราการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ปีหน้าก็ขึ้นพุ่ม ก็เริ่มให้ลูกแล้วนะครับ เห็นไหม ตั้งแต่เริ่มทำมาแสนเหน็ดเหนื่อย ทุ่มเทกำลังกาย เพียงคนเดียวนะครับ พื้นที่หนึ่งร้อยไร่เอาอยู่เลยนะครับ สวนอนุสรณ์เนี่ยเชิญผมไปเลยนะครับ ไปชมให้เห็นกับตา โอ้โห ท่านผู้ชม สวยจริงๆนะครับ พื้นที่ จันทบุรีนะครับ พื้นที่การเกษตร ฝ่าฟันบุก เบิก โดยมีโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นผู้ช่วย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นถึงวันที่หกตุลา หนึ่งลังแถมหนึ่งลังจะจ่าย เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ท่านผู้ชม หนึ่งขวดเจ็ดร้อยบาท สองขวด หนึ่งพันสองร้อย หกขวด สามพันหกร้อย ช่วงนี้หนึ่งลังแถมหนึ่งลังไปเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก เพื่อเป็นตัวช่วย เป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับ ชาวสวนทุเรียนไทย ที่จะทำแบบธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำตามหลักวิชาการของท่าน ก็ได้ ทำได้หมดเพียงแต่ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เข้าไปในระบบครับท่านผู้ชมครับ ทุเรียนของท่านจะ เจริญเติบโตโดยธรรมชาติ อายุยืนรากยาว นะครับ ช่วยปรับสภาพกรดด่าง ช่วยทำให้น้ำ มีออกซิเจนเยอะ ช่วยทำให้ดินมีออกซิเจนเยอะ นี่คือความต่างจาก กรดอะมิโนในท้องตลาด โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นรายแรกของประเทศ มีงานวิจัยมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ช่วงนี้ก็ในตลาดก็มีหลายแบบนะครับ แต่ ลูกค้ากลับมาใช้ จำนวนมากนะครับ ว่าใช้ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้ว สวยที่สุดครับท่านผู้ชม ใช้แบบอื่นไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือ เอกลักษณ์ ของโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ช่วยเพิ่มออกซิเจนในดินในน้ำ ทำให้ดินดีมีชีวิต เร่งให้ พืช สร้างสารอัลคาลอยด์สารฟีนอล สารฟีนอลก็คือสารลิกนินแทนนินนั่นแหละครับท่านผู้ชม สารอัลคาลอยด์ก็คือสารเหมือนสารประจำ ของต้นทุเรียนนะครับ สาร ต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นลักษณะ อาจจะเป็นฮอร์โมนเป็นไขมันนะครับที่ผลิตขึ้นมา มีรสขมฝาด อาจจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์สำหรับ แมลง และ มีเซลล์ที่ แข็งแรง ผิวผนัง นะครับของเซลล์ หนานะครับ แมลงก็กัดกินหรือทำลายยาก นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเข้ามา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ เล็ก ดี เล็ก อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ดร.กร Sukkasem Gon ล่ำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ติดต่อเข้ามานะครับ ช้าอาจหมดหนึ่งลังแถมหนึ่งลังสิบสองขวดนะครับ บรรจุหนึ่งลัง ก่อนหมดเขตวันที่หก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็จากใจนะครับสดๆเลยไม่มี สคริปต์นะครับก็เล่าให้ฟัง
ค่ะ
กี่ปีแล้วนะครับประสบการณ์ในการใช้ตัวนี้
อันนี้ตั้งตั้งแต่ปีหก
ว่า
แปดปีแล้ว
หนึ่ง หกหก
แปดปี
หกปีเอ่อตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
อ๋อ ครับเว้นการใช้มาปีหนึ่ง
เว้นการใช้หนึ่งที่ติดต่อไม่ได้
สรุป สรุปก็คือเจ็ดปี
ค่ะ
เจ็ดปีสำหรับประสบการณ์แล้วก็ในการใช้นะครับใช้หนึ่งขวดต่อน้ำพันลิตรก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าไม่กลัวเปลือง ก็จะมี ก็จะอ่า อยู่ในเกณฑ์เข้มข้นนิดนึง
ค่ะ เข้มข้น
อ่าถ้าเกิดใช้ครึ่งขวดต่อน้ำพันลิตรก็ได้
ค่ะ
ก็ได้ผลนะครับถ้าใช้เยอะใบจะแก่เร็วแต่แต่ถ้าใช้น้อยใบจะจะแตกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ยอดจะแตกเยอะอย่างเช่นสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยต่อ
ค่ะ
น้ำพันลิตรเนี่ยก็ยอดยอดจะแตกดี
ที่สวนนี่จะใช้ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
ครับ
ค่ะ กำลังดีคือคำนวณออกมาพอดีพอดีนะคะค่ะ
อ่า พอดีอ่าแล้วมีการพ่น
คือ เราไม่เปลืองด้วย <chuckles>
พ่นที่โคนด้วย
ค่ะ
นะครับพ่นที่โคนทุก
ค่ะ ค่ะ
สิบห้าวันแล้วก็ ฉีดร่วมกับ สารอื่นๆนะครับอย่างเช่น
ค่ะฉีดฉีดกับยา
สารกำจัดโรคสารกำจัด
เชื้อรา
แมลงเชื้อราต่าง
ค่ะ กำจัดเชื้อรา
ๆครับ
เรา เราผสมกับยากำจัดเชื้อรา
ครับ
แล้วก็กำจัดพวกเพลี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ได้
ได้
จะเพิ่มประสิทธิภาพเพราะว่าจะลดต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมบางท่านเขาเรียกว่าคิดว่าการทำสวนทุเรียนเขาขนปุ๋ยขนยาใส่ลงไปในสวนก็จะทำให้ผลผลิตมีสารตกค้างหรืออันตรายนะครับ แต่สำหรับวิธีการใหม่ๆหรือว่าการปรับ ใช้แล้วก็มีข้อมูลเข้ามานะครับก็คือการใช้อย่าง มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ใช้ให้น้อยที่สุดเนาะ
ค่ะ
สารเคมีใช้เมื่อยามจำเป็นจะมีการวิเคราะห์ดินว่าดินเราควรจะเติมธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยสูตรอะไรในระยะไหนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากใช้แล้วไม่มีตกค้างเนาะ
ค่ะ ไม่มีตกค้าง
ผลผลิตเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
ผลผลิตก็ เอ่อ เยี่ยมยอดนะคะ <laughs>
เออ
ทุเรียนที่โป่งน้ำร้อนนี่ถือว่า
ครับ ครับ
อ่า เนื้อ เนื้อ เนื้อนี่
เนื้อแห้ง
เนื้อจะแห้งไส้นี่จะแห้ง
แห้ง อ่า
ไส้จะแห้ง เนื้อนี่จะกรอบนุ่มใน
อ่า
ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้มา แล้วก็ อ่า ฝนจะตก ฝนจะตก
อืม
ถ้า ถ้าทุเรียนที่ยังเหลืออยู่ ไส้มันก็ยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่แฉะนะคะ
ครับ
ไส้มันจะแห้ง ไส้มันจะแห้งตลอดเลยค่ะ
อืม แล้วก็เนื้อเต็มภู
เนื้อเต็มภู
แล้วก็ภูนี่มีห้าภู
มีห้าภูค่ะ มีห้าภู
เกรดเกรดที่นำไปขายนั้นคือ เอ บี
เอ่อ มาค่ะ อ่า ที่สวนนี่
เอ
จะ จะ จะขายรวมเขาเรียกว่าคว่ำหนาม
ความหนามครับ
ค่ะ คว่ำหนาม เพราะว่า อ่า คนที่เข้ามาตัดนี่เขาบอกว่า
ครับ
อ่า เอา เอาแบบรวมคว่ำหนาม เอ บีซี
อืม
รวมกันหมดเลยแล้วก็ขาย
อ่า
ก็ปีนี้ก็ได้ผล อ่าเป็นที่พอใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เป็นอย่างมากก็คือยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ตันอย่างที่พูด
ค่ะค่ะ
นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับในการนำเสนอข้อมูล ไม่ใช่เราจะมา หาวิธีการจำหน่าย rd สองห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวเราจะมีการนำเสนอรูปแบบที่ดีและมีประสิทธิภาพเน้นหนักไปทางคุณภาพที่ดีปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ค่ะ
และสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะค่ะใช่
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ด็อกเตอร์กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีตผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี